ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
จากกรณีที่มีคำถามเข้ามานะครับว่า เราจะทำยังไงให้ ปิดไฟออโต้ได้ บางท่านรู้สึก รำคาญไม่ว่าเราจะเปลี่ยนฝาใสก็แล้ว ปรับตั้ง ความไวของเซ็นเซอร์ก็แล้วนะครับ ความไวของเซ็นเซอร์สามารถปรับตั้งได้นะครับ โดยใช้โปรแกรม นะครับ ถ้าใครไม่มีโปรแกรมก็สามารถเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็แจ้ง ที่ศูนย์ได้นะครับ ว่าต้องการปรับตั้งเซ็นเซอร์นะครับ ผมมีลิงก์ การใส่ฝาใส เปลี่ยนฝาใสแล้ว แล้วก็มี ลิงก์ การแจ้ง การปรับตั้งเซ็นเซอร์ให้มีความ ช้าลงหรือหน่วงเวลาลงนะครับผมทีนี้เรามาดูเซ็นเซอร์ตัวเซ็นเซอร์ก็จะเป็นแบบนี้ฝาใส ถ้าใส่มันก็จะครอบแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้เป็น พลาสติก คลุมไว้ นะครับ เมื่อเราถอดปลั๊กออกมานะครับ ไฟ หน้าตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องไฟหน้าจะไม่ติด ก้านยังอยู่ที่ออโต้เห็นไหมครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ เราเปิดไฟ ไฟหน้าติดเห็นไหมครับ ไฟหน้าติดปกติ ไม่มี ไฟโชว์ จอแสดงผลไม่โชว์ไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถถอดออกได้ ถ้าถอดออกแล้วตัวนี้ตัวสวิตช์ตรงบริเวณออโต้นี้ก็จะกลายเป็นสวิตช์ on off นั่นเองนะครับ ไว้ที่ออโต้ก็คือ off นะครับ เปิดไฟหรี่ เปิดไฟสูงไปไฟใหญ่ นะครับ ก็จะใช้ที่ก้านสวิตช์ใช้แบบ manual นั่นเองนะครับ ตัวนี้ตรงออโต้ก็จะกลายเป็น off โอเคนะครับ จะมีวิธีการถอดได้ 2 จุดนะครับ จุดแรกคือ จุด ใต้ ตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับ จุดที่ 2 คือนะครับ ผมให้ดู คือตัวนี้ นะครับ คือปลั๊กตรงนี้ที่มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือถอดฝาตัวนี้ออกมาเนอะหลังวิทยุนะครับ ที่การถอดก็ไปดูที่ลิงก์ใส่ฝาครอบก็ได้นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กสวิตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดสวิตช์ตัวนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่ตัวเซ็นเซอร์กลับคืนก่อน ทีนี้ผมใส่ตัวเซ็นเซอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับกลับที่เดิมทั้งสวิตช์ ทุกอย่างกลับที่เดิมนะครับสวิตช์ก็ อยู่ที่ออโต้ไฟก็จะติดเห็นไหมครับ ไม่มี หน้าจอฟ้องไม่มีโค้ดขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงปลั๊กที่ผมบอกนี้ก็คือปลั๊กใหญ่เนี่ยนะนี่นะครับเดี๋ยวจะลองถอดดูว่า สามารถถอดตรงนี้เลยได้ไหม ลองดูนะครับ ตอนนี้ ผมได้ทำการถอดเซ็นเซอร์ สวิตช์เซ็นเซอร์นะครับตรงบริเวณนี้แหละ นะครับ เมื่อกี้วิธีแรกคือถอดตรง ตูดเซ็นเซอร์เลยนะครับแต่ทีนี้เราจะมาถอดตรงนี้แทนนะครับตรงนี้ก็จะถอดง่ายและเรามาดูกันว่าไฟจะติดไหมนะครับสตาร์ทรถครับ จะมีอะไรฟ้องไหม ไฟไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติด สวิตช์ เปิดไฟติดนะครับไฟใหญ่ ติดนะครับ ก็ทำงานลักษณะเดียวกันนะครับ แสดงว่าการถอดก็ถอดได้2ตำแหน่งนะครับก็ถอดที่ ตำแหน่ง ตรงตูดเซ็นเซอร์กับบริเวณ ตรงนี้เราสามารถถอดออกได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะใช้แบบ manual ไม่อยากใช้ออโต้เนาะ ไม่มี หน้าจอโค้ดใดๆฟ้องทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับถ้าใครอยากใช้เป็นแบบ manual ก็ตามนี้เลยนะครับก็เปิดปิด โดยใช้ manual เหมือนรถสมัยก่อนปกติเปิดไฟหรี่เปิดไฟสูงแค่นี้เอง นะครับ ระบบเปิดไฟออโต้ก็จะไม่ทำงานแล้ว นะครับแต่ไฟ daylight ยังทำงานเหมือนเดิมตามปกตินะครับ ขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.